เพียเดี๋ยวขยับกล่องก่อน <laughs> เขียวหวานแกงหอย จูบนะครับอ่าแกงกะหรี่ไก่ค่ะนะครับป๊าดหลายอย่างเนี่ยอ่ะตัวฟันไปก่อน ตัวฟันนี้ผมว่านะทุกคนน่าจะรู้กันตั้งแต่เลขเลขลับแล้วนะครับบอกเลยนะครับก่อนหน้านั้นผมก็เกริ่นเกริ่นไว้อยู่นะว่านะครับ จะมีแค่ตัวฟันไม่มีเลขตัวกันนะครับเหมือนเดิมครับจะมีแค่เลขตัวฟันไม่มีตัวกันตัวกันตัดทิ้งเลยนะครับถ้าใครเดินสายรูดนะบอกเลยครับสายรูดจะได้เปรียบมากถ้ามี เลขตัวเด่นหรือเลขตัวฟันแค่เลขตัวเดียวนะ เลขเลขตัวฟันนะมีแค่เลขตัวเดียวมาอ่างวดนี้งวดที่สามแล้ว นะครับนะฟันแตกมาสามงวดแล้วพี่น้องฟันแตกมาสามงวดแล้วนะครับงวดนี้ เบิ่งกันเอานะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะฟันหกนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับรูดได้รูดนะครับรูดได้รูดนะครับรูดหกวิ่งหกนะสวัสดีคุณนัทนะครับคุณสำเริงสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อ่ะต่อไปครับเลขตัวเจาะรออะไรทุกคนมาไปเบิ่งเลขตัวเจาะกันต่อเฮ้าบะเนี่ย อ่ะดูเลขตัวเจาะกันต่อครับเลขตัวเจาะทุกคน เลขตัวเจาะตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเลขอะไรเป็นยังไงนะ สำหรับเลขสามหกนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับสามหกนะ สามหกตรงนี้นะครับ ตัวเปิดครับสามหกตรงนี้นะครับเป็นเลขตัวเปิดบอกก่อนว่าแนวทางไม่ได้เพิ่งจะมาให้วันนี้ เป็นวันแรกนะ นะครับ ไม่ได้เพิ่งจะมาให้วันนี้วันแรกนะครับให้มานานแล้วนะครับเพียงแต่วันนี้มาสรุปให้เนาะตัวแรกนะครับคู่แรกที่ผมได้ให้ไปเป็นตัวเปิดนะครับก็คือสามหกครับ สามหกต่อมานะครับต่อมาเป็นเลขก่อนดังนะครับก็คือหกสี่นะครับหกสี่ถามว่าก่อนดังมันดังยังไงนะครับเนาะอ่าบางคนก็ว่าเลขพศนะครับอ่า อันแล้วตัวฟันนะครับ <laughs> ถ้าคุณแม่ดูดูดูไอ้สองตัวนี้นะ อ่าดูตัวเปิดเสร็จมาดูก่อนดังคุณแม่จ๋าจับคิดง่ายๆเลยนะครับเลขตัวไหนที่มันซ้ำกันครับ อันนั้นละผมฟันเลย นะครับอันที่จริงอ่ะผมฟันตั้งแต่สองตัวแรกแล้วอ่าสองคู่แรกแล้วคุณแม่ <laughs> นะแล้วก็ต่อมานะครับหกสองอันนี้คือเลขลับทุกคน นะเลขลับนะครับเลขลับเออแต่บลับแล้วล่ะ <laughs> น่าจะไม่รับแล้วนะอ่ะหกสองนะครับตามนี้เลยต่อไปครับต่อไปคือเลขหมัดเดียวทุกคน อ่าต่อไปคือเลขหมัดเดียวนะครับต่อไปเลขหมัดเดียวพี่น้องขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ หกสี่อันค่ะเอาเหรอก่อนหน้านี้หกสี่ไม่เห็นไม่ไม่มีวี่แววนะ <laughs> นะครับก่อนหน้านี้ครับ ตอนปล่อยแรกๆยังมีคนบอกอยู่เอา เก้าสี่มาหกสี่มันแมนบอนะครับนะจน นะครับจนมาถึงวันนี้ครับหาซื้อแทบอะไรผมบอกไว้ก่อน นะครับนะเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายครับผม นะอ่ะต่อไปครับเลขหมัดเดียวทุกคน หมัดเดียวพี่น้องขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเลขซองนะใครที่ไม่ทันเลขทูปเดี๋ยวย้อนหลังให้ด้วยนะครับเอาไว้อ่าเป็นของแถม นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ ท่านใดนะที่จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับท่านนั้นจะได้เลขสายด่วนในค่ำคืนนี้นะครับเลขสายด่วนในค่ำคืนนี้นะครับผมได้แจ้งแอดมินไว้แล้วนะครับหากท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่าง ขอเข้ากลุ่มนะครับสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับแล้วก็เตรียมรับแนวทางเลขสายด่วนคืนนี้ได้เลยนะครับสายด่วนเฮงๆปังๆนะครับคืนนี้เวลาสี่ทุ่มเจอกันขอให้รวยขอให้รวยนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มฟรีอยากรับเลขสายด่วนนะครับย้ำว่าฟรีนะ รับเลขสายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนรีบแจ้งแอดมินตอนนี้เลยนะครับจบไลฟ์สดนี้เข้ากลุ่ม ค่อนข้างยากนะทุกคนนะครับนะ ก็จะที่เขาทางไหนแล้วเนาะนะครับอ่ะต่อไปเลขสามตัวครับหมัดเดียวสี่ศูนย์ใครชอบพิมพ์ขึ้นมานะ ไม่ชอบผ่านได้ครับหมัดเดียวเด็ดเด็ดเค็งๆครับอ่า ต่อไปครับเลขสามตัวตามนี้เลย สามตัวตามนี้นะครับ ออมสินมีไหมคะ จิ้มลิงก์ด้านล่างครับ ออมสินคือ ถ้าจะรอผมให้ในวันพรุ่งนี้นะถ้าจะรอหน้าไลฟ์สดครับผมคิดว่าน่าจะ น่าจะ เอาจริงๆนะ บางคนก็ไม่ทันครับ เออออมสินอ่ะบางคนก็ไม่ทันเพราะว่าออมสินผมจะผมจะไม่ได้แยกไลฟ์นะครับ ออมสินผมจะไลฟ์ ไลฟ์สดพร้อมกันกับอ่ากับแนวทางรัฐบาลนะครับนะพรุ่งนี้ผมก็ต้องมาสรุปนะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับแนวทางรัฐบาลนะ นะครับในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นนะครับออมสินก็น่าจะได้ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วบางคนก็ไม่ขึ้นแจ้งเตือนด้วยนะครับอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกทุกคน อ่าเลขสามตัวนะครับเจ็ดสามสี่